มากขึ้นนะฮะเพราะว่าวิธีดั้งเดิมเนี่ยปัญหาคือช้ากว่าจะเห็นผล
อืม ค่ะ
บางที3ปี5ปีเนี่ยคนไข้เบื่อ
อืม
คนไข้เบื่อฮะไหนจะต้องเดินทางมาอีกเบื่องั้นการใช้เข็มน้ำเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นอย่างที่เห็นเนี่ยฮะประมาณ
ค่ะ
3-4 ครั้งเขาบอกนะฮะเขาหิวน้อยลงนะเขาน้ำหนักลง3โลนะเขานอนกรนเขาหายนะคนไข้จะบอกเลย
อืม
นะครับ
ก็คือปลอดภัยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือเป็นที่ยอมรับนะคะของ
ครับ ครับ
WHO ก็คือองค์การอนามัยโลก
องค์การอนามัยโลกใช่ครับ
นะคะตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ทั่วโลกยอมรับ
ใช่ครับใช่
ไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่งหรือแพทย์แขนงใดแขนงหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกเลย
แล้วที่สิ่งที่คนไทยโชคดีฮะคือเมืองไทยถูกมาก
ค่ะ
นะครับถ้าไปที่เมืองนอกเนี่ยที่นิวยอร์กเนี่ยฝังเข็มกันที100 ดอลนะฮะ
โอ้คูณเงินไทยไปสิ
ก็หลาย หลายพันหลายหมื่นฮะแพงแพงมากของเราถูกกว่าเขาในคุณภาพที่ดีกว่าด้วยนะฮะ
ค่ะ อืมเอาล่ะ
ของคนไทยดีกว่าครับ
นะคะตรงนี้ก็คือเป็นวิธีการที่ให้คุณผู้ชมได้คุ้นเคยว่ามันเป็นวิธีการที่ปลอดภัยทั่วโลกยอมรับนะคะแล้วก็เมื่อกี้อย่างที่เราบอกว่าพูดถึงเคสของเด็กไปละคราวนี้เราพูดถึงเคสของผู้สูงอายุ
ครับ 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 ครับ
นะคะก็คือคุณป้าน้อย
ป้าน้อยครับป้าน้อยเรา
นะคะซึ่งมาฝังเข็มกับคุณหมอคุณป้าอายุเท่าไหร่นะคะ
60กว่า66ครับ
66นะคะเกริ่นถึงเคสนี้นิดนึงคุณหมอตอนแรกที่ป้าน้อยมาหาคุณหมอเนี่ยเป็นยังไงคะตอนแรก
66 ฮะ ครับ ป้าน้อยเนี่ยอย่างถ้าเราจำกันได้ป้าน้อยที่ว่าเป็นเบาหวานใช่ไหมฮะแกเป็นเบาหวานแล้วมีอาการที่ว่าทานเยอะกินเยอะมากเลยนะฮะกินเยอะมากเลย
ค่ะ ค่ะ ก็คือจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนัก ตัว
ครับปัญหาเยอะแล้วแกอยากจะขอลองดูก่อนลองฝังเข็มย่อกระเพาะดูซิ
อ่า ค่ะ ค่ะ
มาจัดการเรื่องหิวดูซิอะไรดูซิประมาณนี้นะฮะ
อืม ค่ะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพป้าน้อย
นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ
นะคะ
เดี๋ยวนะฮะ
โอเคระหว่างนี้ พูดคุยกับป้าน้อยไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าน้อย
จ้าสวัสดีจ้ะโห
ค่ะกำลังพูดถึงเคสของป้า
สวัสดีครับป้าน้อยครับ
จ้าสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
น้อย
สวัสดีครับ
ค่ะป้าน้อยคะต้องถามก่อนเลยตอนแรกมีปัญหาอะไรบ้างเอ่ยที่ตัดสินใจมาหาคุณหมอนายแพทย์พงศธร
โอ้โหปัญหาสารพัด
มีอะไรบ้างป้าน้อยช่วยเล่านิดนึงค่ะ ฮัลโหล
ขาค่ะ
ค่ะค่ะช่วยเล่านิดนึงค่ะ
เป็นเบาหวานความดันค่ะอ้วน
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็
อืม
ทีแรกก็ไม่แน่ใจนะแค่ไปหาคุณหมอ
ค่ะ
เนี่ย
แล้ว
มัน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วป้าน้อยฝังเข็มรักษาอะไรไปบ้างแล้วเอ่ยก่อนหน้านี้
อ๋อฝังเข็มย่อกระเพาะแล้วก็อะไรนะฝังเข็มน้ำ
ค่ะ ฝังเข็มน้ำ
แล้วก็อะไรไวเนี่ยชะลอวัยค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากการฝังเข็มเป็นยังไงบ้าง
แล้วหลังจากนั้นฝังเข็มอะไรนะขับไอ้ ล้างสารพิษใน และไขมัน ในไอ้
อืม
ตับอะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นไงบ้างคะป้าน้อยหลังจากการฝังเข็มแล้วอะค่ะ
ดีขึ้นเลยค่ะ
พอใจระดับไหนเอ่ย
ค่ะ
พอใจระดับไหนคะหลังจากฝังเข็มกับคุณหมอไปแล้วอะค่ะ
ดีทุกอย่างเลยค่ะ
ดีทุกอย่างเลย
ดีค่ะดีขึ้นทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ไม่หอบไม่เหนื่อยขึ้นบันไดไม่เหนื่อย
พูด ค่ะ อืมคือดีแบบหลายๆอย่างเลยแต่ว่าปัญหาที่เราพูดถึงวันนี้ก็คือในเรื่องของการนอนกรนป้าน้อยมีปัญหาเรื่องของการนอนกรนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะใช่ค่ะ
แล้วมาฝังเข็มแล้วเป็นยังไงบ้าง
ฝังเข็มเดี๋ยวนี้นอนตื่นมาคอก็ไม่แห้งเนาะนอนก็ไม่กรนนะคะ
อ๋อนอนก็ไม่กรนนะคะ
ค่ะ เพราะถ้านอนกรนนี่คอจะแห้งใช่ไหมคะตื่นมา
ค่ะ
ตื่นมาคอไม่กรนนะคะ
อืม
ไม่กรนไม่อะไรแล้วค่ะดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วฝังไปกี่ครั้งถึงรู้สึกว่าอาการนอนกรนหายไป
รู้สึกว่า ก็ไม่กี่ครั้งนะเพราะไม่กี่ครั้งเองนี่ค่ะ
ค่ะ
พอ
อืม
มาสังเกตเองอะค่ะตอนนั้นไปหาอยู่ที่คุณหมอยังไม่เป็นนะเดี๋ยว
ค่ะ
อืม
นี้มาที่บ้านอะค่ะรู้สึกมันดีขึ้นหมดทุกอย่างเลยค่ะ
อืมดีขึ้นหมดเลยหมดเลยทุกอย่างเรียกว่าหายเลยได้ไหมคะ
อ่า ค่ะ
อาการนอนกรนนะคะ
ก็ไม่แน่นะ <laughs>
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะหายเลยเนาะ
อืม
แต่ว่าเอาง่ายๆว่าตอนนี้ดีขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณหมอพูดถึงเคสนี้นิดนึงค่ะเคสของป้าน้อย
ค่ะใช่ ค่ะ
คือของป้าน้อยเนี่ยด้วยอายุที่สูงวัยขึ้น
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
โรคต่างๆก็จะเป็นอะไรที่มันซับซ้อนขึ้นไป
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่หมอบอกว่า ถ้าโรคต่างๆที่คนไข้มาปรึกษาเราเหมือนยุงกัด
ค่ะ
คนไข้คงไม่ต้องมาไกลถึงมาหาหมอถึงเอกมัยถูกไหมฮะ
ค่ะ
งั้นหมอก็ต้องวิเคราะห์ให้คุ้มกับที่เขาเดินทางมานิดนึงของป้าน้อยนี่คือหยางไตพอง
อืม ค่ะ
นะหยางไตพองเกิดจากที่ร่างกายเสื่อมโทรมคือตอนต้นเนี่ยตอนที่ยังไม่มาหาหมอคือหยินไตพองก่อน
ค่ะ
แล้วมันไปกระทบหยางไต
อ
งั้นหมอไปแก้ตรงหยางไตพองแล้วหมอมียาให้ด้วยนะ
ืม
Q9 ถ้าจำได้นะป้า
ค่ะ
ค่ะ
น้อยได้ไปหมอจะไม่ค่อยพูดเรื่องนี้เท่าไหร่
Q9 คือยาอะไรคะ
ค่ะ
Q9 เป็นยาที่เสริมหยางไตขึ้นมานะที่สกัดมาจากกระดูกอ่อน
ค่ะ
ของกวางของเสือ
อ
อะไรพวกนี้นะที่เป็นสมุนไพรจีนมีอย.ด้วยนะ
ืม ค่ะ
สมุนไพรจีนเนี่ยหมอใช้แต่ใช้บางตัวที่มันมีอย.แล้วสกัดพิษออกไปหมดละ งั้นป้าน้อยจะเร็วตรงนี้เขาใช้สมุนไพรด้วยแล้วป้าน้อยบ้านอยู่ในกรุงเทพ
อืม ค่ะ
นะสะดวกที่จะมาได้
อยู่เยาวราช
อยู่เยาวราชงั้น
อ๋ออยู่เยาวราช
ผลที่ได้จะดีมากนะจะดีมากเรื่องหิวเป็นไงฮะป้าน้อยเรื่องหิวเป็นไงบ้าง
ค่ะ
อันนี้หิวไม่ค่อยหิวอะค่ะ
ครับ
ทานได้นิดหน่อย
อืม
ครับ
ค่ะ
ทั้งถ้าทานตอนเช้าแล้วทั้งวันมันก็ไม่หิวถ้าเราไม่กินนะ
ค่ะ
ทั้งวันก็ไม่หิว
อืม
แล้วเรื่องน้ำหนัก
จำเป็นต้องกินชอบกินยา
ค่ะ
ค่ะ
น้ำหนักลดลงด้วยหรือเปล่าคะ
ยาเดี๋ยวนี้ก็ลดละค่ะยา
โอเค
อ๋อยาลดลง
เบาหวานก็ลดลงความดันก็ลดลง
ครับยาเบาหวาน
อ๋อป้าน้อยเป็นเบาหวานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะมีความ
ค่ะเป็น
ก่อนหน้า
ดันสูง
เบาหวาน
นี้
ด้วย
ด้วยค่ะ
ค่ะแต่เบาหวานลดลง
เป็นเบาหวานด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ฉี่ก็ไม่เยอะนะขึ้นนอนครั้งหนึ่งตื่นมาครั้งหนึ่งแค่นี้เองค่ะกลางคืนไม่ต้องวุ่นวายทั้งคืนแล้วค่ะ
อืม
อืมอ่ะถาม
ปกตินี่ทั้งคืนเลย
ค่ะ
อืม
คืนหนึ่งสี่ครั้งห้าครั้งเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ไปพบหมอมาแล้วไม่มีเลยค่ะ
ถาม ค่ะถามถึงน้ำหนัก
ขึ้นบันไดก็ไม่เหนื่อย
น้ำหนักป้าน้อยน้ำหนักป้าน้อยลดลงหรือเปล่า
ลงไป5 กิโลเนี่ยคุณหมอ
อืมลงไป 5กิโ
อืมครับ
ค่ะ
ลนะ
กลับ
ครับ
คะ
มาบ้านมาลงไป5 กิโลแล้วคุณหมอ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ตอนที่อยู่กับคุณหมอลงไป3
อ่า
กิโลเดี๋ยวนี้เป็น5 กิโลแล้วค่ะ
อืมเป็น5กิโลแล้วนะ
อ่า
ค่ะ
คะอ่ะล่ะทีนี้ต้องถามต่อเลยเพราะว่าป้าน้อยก็ถือว่าเป็นคนไข้ประจำของคุณหมอหลังจากนี้คิดว่าจะฝังเข็มอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ฮะ
ตอนนี้นะคะตอนนี้ยังค่ะเพราะตอนนี้กำลังใกล้ตรุษจีนต้องไม่ว่าง
อืม อ
อ๋อ
ถ้าว่างแล้ว
ืม
ไม่ว่าง
ก็แอบไปแน่ๆ
<laughs>
<laughs> ล่าสุดก่อนจะปิดคอร์สรู้สึกวันสุดท้ายก็คือป้าน้อยฝังเข็มล้างตับ
ค่ะ
ล้างตับ
ล้างพิษตับเอาไขมันออกจากตับเป็น
ค่ะ
โอ้โหดีมากเลยนะคะ
ยังไงบ้างครับผล ฮะ
ดีมากคือเป็นยังไงบ้างคะป้าน้อย
โอ้โหออกมานี่โทษทีนะคะก็ออกรายการพอออกมานี่ดำเหมือนเรา อะไรเลือดเสียหรือของเสียค่ะมันดำคล้ายๆ
ค่ะ
มันสีน้ำตาลเข้มอ่ะ
อ่า
แล้วเวลาเราเหมือนเราล้างไม่สะอาดอ่ะมันจะเป็นเมือกมันแบบ บอกไม่ถูกเนาะมันเหมือนกับมีมันอยู่ร่องอยู่ล่ะ
ค่ะ อื
ค่ะเหมือนเราล้างไม่สะอาดอะไรอย่างเงี้ย
ม ค่ะ โอเค
อืม ออกมา
มันเหมือนมันออกมามันเป็นเมือกอย่างนั้นนะคะ
คือพิษ นะ พิษ
ขับพิษออกมา
ขับพิษออกมาไขมันที่จากตับเนี่ยออกมาทางถุงน้ำดีแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ออกมาพร้อมอุจจาระเราอะฮะเข้มๆนั่นคือน้ำดีที่มันเข้มขึ้นแล้วก็ขับสารพิษออกมาทางนั้นด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ในท้ายสุดเนี่ยป้าน้อยอยากฝากไปถึงท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่ทั่วประเทศไหมครับ
อืม
ค่ะ ถ้าใครเป็นแบบนี้นะคะเชิญพบหมอได้เลยจริงๆอันนี้ไม่ได้โฆษณาไม่ได้เงินเลยนะเสียเงินด้วย
ฮะ
<laughs> ค่ะ
จนกลับบ้านในลูกถามบอกว่ามาม่าไม่มีเงินเหรอเงินไม่มีแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ทำไมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก
ฮะ
อืม
ปกติไปไหนจะหิ้วของกลับมากินบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่เคยซื้ออะไรต่ออะไร เขาก็เลยถาม
อ่า
คืออาการที่ทานน้อยเนี่ยก็คือเบาหวานดีขึ้น
เพราะมันอิ่มอะค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าคน
ย่อกระเพาะแล้วมันอิ่มอะ
อื
ย่อกระเพาะแล้วอิ่มก็เลยไม่
ม
ค่ะ
หิวนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝังเข็มย่อกระเพาะไปด้วย
โอเควันนี้ขอบคุณป้าน้อยมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
จ้าจ้าขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
ค่ะเอาล่ะในตอนนี้นะคะเราก็ต้องถามคุณหมอเพิ่มเติมเมื่อกี้คุยกับทั้งสองเคสและทั้งเคสป้าน้อยแล้วก็เคสของเด็กนะคะทีนี้ในส่วนของเคสป้าน้อยเนี่ยเบาหวานก็คือจริงๆแล้วการฝังเข็มนั้นช่วยในเรื่องเบาหวานได้ด้วยเหรอคะ
ครับ ได้ครับ น้องปอนครับ โอ้โหสุดยอดเบาหวานนี่หมออยากทำมากนะ
ค่ะ
วันถ้าป้าน้อยจำได้วันแรกที่ป้าน้อยมาเนี่ยคนไข้หมอเต็มเลยหมอไม่มีเวลาได้คุยหมอยังเจียดเวลาช่วงนั่งพักเนี่ยคุยกับป้าน้อย
ค่ะ อืม
3 นาที5 นาทีก็ยังดีว่าหมอเรียนมาทั้งหมดทั้งชีวิตอยากรักษาคนไข้แบบป้าน้อยเนี่ย ตัดตอนให้ได้
ค่ะ
ตัดตอนเบาหวานให้ได้ นะเบาหวานเนี่ยไปจบตาบอด ไปจบตัดขา ไปจบ ICU ไตวายฟอกเลือด
อืม ค่ะ
มีร้านหนึ่งแป๊บเดียวหมดฮะหมดกับค่า ICU ฮะเพราะฉะนั้นคนไข้ที่อยู่ในวัยนี้ส่วนใหญ่เราจะทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิตถูกไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ
เราอยากให้เขามีคุณภาพชีวิตได้ดีขึ้น
อืม
อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นอยากไปเที่ยวสวิสอยากไปเที่ยวอิตาลีเราได้ไป
ค่ะ
อยากจะทานอาหารการกินอะไรเราได้ทานนี่คือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
เขาได้ใช้เงินที่เขาทำมาทั้งชีวิต
ค่ะ
ไม่ต้องไปตัดขาไม่ต้องไปตาบอดไม่ต้องไปอดอดอยากอยากเพราะกลัวเบาหวานจะขึ้นถูกไหมครับ
โอเคนะคะแล้วก็ในช่วงนี้ค่ะผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับทั้งในเรื่องของสุขภาพหรือว่าอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามเพราะว่าการฝังเข็มเนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะคะทั้งเรื่องของรูปร่างผิวพรรณค่ะรวมถึงเรื่องของสุขภาพตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เลยเป็นวิธีการที่ปลอดภัยถ้าคุณมีปัญหาสอบถามกันได้กับคุณหมอตรงนี้เลยนะคะสายสดโทรมาที่
ครับ
025541774-5 นะคะ 025541774-5 พูดคุยกันได้ในรายการตั้งแต่ตอนนี้เลยแต่ว่าระหว่างนี้ต้องถามคุณหมอต่อสำหรับการฝังเข็มของแต่ละคนที่เข้ามาหาคุณหมอเนี่ย
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้างแต่ละคนจะมีการเปลี่ยนแปลงช้าเร็วเท่ากันหรือเปล่า
อ๋อ คืออย่างนี้ฮะ
ค่ะ
อาจารย์จะสอนหมอเลยดรหลี่นะอยู่ที่เซี่ยงไฮ้จะบอกเลยว่า
ค่ะ
เป็นน้อยนะรีบมาก่อน
อืม
อย่าปล่อยให้เป็นเยอะ
ค่ะ
อย่าปล่อยให้เป็นเยอะ เป็นนิดๆหน่อยๆบางทีคนไทยเราเขาเรียกว่าไงไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาถูกไหมฮะเป็นน้อยไม่เป็นอะไรหรอกไม่เป็นอะไรหรอกพอปล่อยทิ้งไว้ปุ๊บโอ้โหมันเหมือนระเบิดเวลาที่มาอีก5ปี10ปีขึ้นไปนะ
ค่ะ อืม
เราแก้ซะก่อนอย่างถ้าจำได้นะคนไข้หมอคนหนึ่งทำงานอยู่โรงพยาบาลที่ประจวบคีรีขันธ์ด้วย
ค่ะ
นะฮะเป็นเบาหวานในระยะเริ่มต้นเขาหายเลย
อ
นะเขาลดความอ้วนไปแล้วเขาผอมลงเขาบอกว่าเบาหวานเขาหายเลยค่ะ
ืม
นะเป็นการดูแลต่อเนื่องเนี่ยสำคัญที่สุดอย่าปล่อยทิ้งไว้นานถ้าทิ้งไว้นานอาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึง
ค่ะ อ๋อแสดงว่าขึ้นอยู่กับอาการ
นะครับ ครับ
นะคะของแต่ละคนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะคะการฝังเข็มเป็นอีกหนึ่งทางออกตอนนี้รับสายเลยนะคะสำหรับคุณสุขใจจากกรุงเทพมหานครสวัสดีค่ะ
นะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณสุขใจเชิญสอบถามได้เลยค่ะ
ค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย
แฟนนอนกรนนะคะ
ครับ
ค่ะ
เขานอนกรนแล้วเสียงดังมากเลยอะค่ะ จะช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้ครับอายุเท่าไหร่ครับผู้ชายผู้หญิงครับ
อืม
อายุผู้ชายค่ะสามีนะคะ
อ๋ออายุเท่าไหร่ครับ
อ่า42ค่ะ
42 ป
42นะฮะโอเคบ้านอยู่แถวไหนครับ
ี
หนองจอกค่ะ
โอเคมีโรคประจำตัวอะไรบ้างครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะฮะอ้วนไหม
อ้วนค่ะ
อ้วนน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
97 โลค่ะ
โอ้
โอ้ 97
นะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยว
อืม ค่ะในเคสนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ต้องลดความอ้วนแน่นอน
ต้องลดความอ้วนก่อนค่ะคุณสุขใจอันดับแรก
<laughs> ต้องลดความอ้วนแน่นอน นะครับน้องปอนที่นี้ที่เห็นคือ130กว่าโลฮะ
ค่ะ อืม
130กว่าโลนะค่อยๆลงนะฮะลดความอ้วนในขณะที่ลดความอ้วนสุขภาพจะดีขึ้นด้วยนะฮะ
ค่ะ
ความกระปรี้กระเปร่าความสดชื่นด้วยนะครับแล้วก็ช่วยออกกำลังกายพร้อมๆกันไปด้วยเลยนะ
ค่ะ
แล้ววันนี้42วันหน้าจะเป็นมากขึ้นนะฮะ
อืม
แล้วอย่างที่หมอบอกว่าหัวใจวายครับมันรออยู่แล้ว5 ปี10ปีหัวใจวายความดันมาแน่นอน
อืม ค่ะ
นะเบาหวานความดันหัวใจวายแล้วก็อาจจะเสียชีวิต ทันทีทันใดได้เลยนะครับ
ได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มองจากปัญหาตรงนี้แสดงว่าส่วนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของอายุด้วย
อันตรายครับ ครับ
ส่วนที่สองเกี่ยวกับเรื่องของความอ้วนเพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มจากการฝังเข็มลดความอ้วนก่อน
ครับ ฝังเข็มลดความอ้วนฝังเข็มย้อนวัยหรือว่าเปิด4ด่านเดี๋ยวเรามาดูงบแล้วเราก็จัดให้เหมาะสมกับท่านผู้ชมคนนี้
อ่า แล้วเรื่องอาการนอนกรนก็จะหายไป
ชายสูบบุหรี่ป่ะฮะ
ค่ะ
ไม่สูบค่ะ
ดีแล้วครับดี
อืม
ไม่สูบบุหรี่ไม่ทานเหล้าค่ะ
มากครับ ดีมากครับจะง่ายฮะอย่างนี้จะง่ายแล้ว
ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะก็ต้องฝังเข็มลดความอ้วนย้อนวัยนะคะแล้วเดี๋ยวอาการนอนกรนจะค่อยๆดีขึ้น
นะครับ ดีขึ้นครับ
ค่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
อืมคลินิกคุณหมออยู่แถวไหนคะ
คลินิกคุณหมอ
แถวเอกมัยนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเรามีแผนที่ให้นะครับ
เอกมัยค่ะ
เหรอคะ
ใกล้รถไฟฟ้าเอกมัย
ค่ะ
แล้ววันจันทร์นี้เราไม่ shutdown นะฮะที่คลินิกเรายัง open อยู่ฮะ
ยังเปิดอยู่
<laughs> ไม่ shutdown นะฮะ
นะคะ
เปิดเปิดวันไหนถึงวันไหนคะ
ค่ะ
ก็เว้นวันอาทิตย์ฮะ เว้นวันอาทิตย์ครับ9
วันอาทิตย์เหรอ
โมงถึงสักทุ่มหนึ่งฮะ
เปิดจันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์ครับ
ค่ะ9 โมงถึงทุ่มหนึ่ง
ไม่เพราะว่าส่วนมากทำงานจะหยุดวันอาทิตย์กันนะคะ
อ๋อเหรอฮะต้องลางานมาละแล้วเดี๋ยวหมอ
อ๋อ
ค่ะ
ออกแบบรองแพทย์ให้นะครับ
ค่ะโอเค
แล้วค่าใช้จ่ายแพงไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวต้อง
ต้องคุยกันในเคส
ถาม เป็นมาดูกันก็ได้นะฮะคอร์สก็เริ่มต้นที่
ค่ะ
30,000 50,000 60,000 ประมาณนี้ครับต่อคอร์ส
แต่ก็ต้องมาคุยกันก่อนอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับมาตรวจได้ครับ
นะคะ โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณคุณสุขใจนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไงจดเบอร์ที่หน้าจอเอาไว้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะมารับสายคุณรัชดานะคะโทรมาจากฉะเชิงเทราสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะคุณรัชดาสอบถามได้เลยค่ะ
ค่ะพี่รบกวนถามนะคะพี่อายุ56
ค่ะ
สุขภาพดีทุกอย่างเลยแต่ว่าเป็นความดันลูกตา
โอ้
โอ้ความดันที่ลูกตา
ค่ะโดยที่หาสาเหตุไม่ได้
ค่ะ อ่า
อย่างนี้มันเกี่ยวกับอะไรคะ
อายุเท่าไหร่ครับ
56ค่ะ
56ความดันในลูกตาถึงขนาดผ่าตัดยังฮะ
ยังค่ะความดันลูกตาสูงแล้วก็เพิ่งรักษามาปีแล้วค่ะช่วงนี้
เอ่อ
ไม่อ้วนค่ะน้ำหนักตัว
ไปเจอความดันลูกตาสูงได้ยังไงครับ
อ๋อเหตุที่เจอเพราะว่า วันดีคืนดีเนี่ยมันจะเห็นจุดเรามองเห็นจุดดำอะค่ะจุดดำๆ
ครับ ครับ
ก็เลยไปคือไม่เข้าใจไม่ตอนนั้นไม่ได้สนใจว่าเป็นอะไรก็เลยไปตรวจ
ค่ะ
ตรวจก็พบว่าความดันลูกตาสูง
อ
ครับ
ค่ะก็รักษามาเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็ยังสูงบ้างต่ำบ้างไปเรื่อยๆแต่อยากทราบสาเหตุนะคะแล้วมารักษาด้วยการฝังเข็มได้ไหม
ืม ค่ะ
เป็นคน
เพราะว่าไม่ได้อ้วนไม่ได้เป็นความหวานไม่ได้เป็นความดัน70 110น้ำหนัก 61 กิโลสูง160
ค่ะ
ผิวออกค้ำๆไหมครับ
ผิวสองสีค่ะ
สองสีออกดำๆเขียวๆไหมฮะ
ไม่ค่ะผิวเป็นคนผิวดีด้วยซ้ำ
ไม่นะฮะ ผิวดีนะฮะเอาเป็นคนขี้โมโหขี้วีนไหม
อืม
ไม่เลยค่ะ
ไม่มีเลยเหรอฮะ
ค่ะเป็นคนอารมณ์เย็นที่สุดในครอบครัวแล้ว
โอเคเดี๋ยวต้องมาตรวจกันนะฮะ
อ
อุ้ย
ืม
หมอมีเคสอีกเคสหนึ่งที่เป็นต้อกระจกนะฮะ
อืม
หมอไปจัดการธาตุตับนะฮะ
ค่ะ
อืม
เขาก็มองเห็นชัดขึ้นนะครับ
ค่ะ
เขาก็มองเห็นชัดขึ้นเดี๋ยวต้องมาตรวจกันว่าพี่คนนี้จะไปแนวไหน
อ๋อ
แล้วเราค่อยๆแก้ค่อยๆแก้
อ๋อเพราะว่าบางทีคุณหมอเขาก็หาสาเหตุไม่พบเหมือนกันนะคะว่าเป็นอะไร
ส่วนใหญ่ฮะแผนปัจจุบันเป็นอย่างนั้นนะฮะจะหาสาเหตุไม่พบนะ
ค่ะ
อืม
แต่ในวัย53มันต้องมีอะไรอยู่แล้วฮะทางแพทย์จีน
56ค่ะ 56
56ต้องมีอะไรอยู่แล้ว
อืม
อาจจะเป็นหยินพองไหมเกิดไฟเกิดอะไรขึ้นมาไหมธาตุตับมีปัญหาตานี่เกี่ยวกับตับ
เหรอคะ
เป็นธาตุ
อืม
อ๋อตาเกี่ยวกับตับ
ไม้ที่มีปัญหา เกี่ยวกับตับฮะ
ค่ะ
จะเป็นธาตุไม้ธาตุไม้นะฮะเดี๋ยว
อ๋อ
ค่ะ
หมอดูอีกทีหนึ่งว่า
อ๋อ
ต้องแก้อะไรยังไงนะ
เพราะฉะนั้นในเคสนี้ถ้า
อ๋อค่ะเพราะทราบแล้ว
มีความหวังครับ
ทราบแล้วว่าคลินิกคุณหมออยู่ตรงไหนเปิดวันไหนอะค่ะทราบแล้ว
ครับ
ค่ะ
คราว
ครับ
โอเค
นี้ในการตรวจวินิจฉัยเนี่ยค่ะค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะ
เดี๋ยว
ค่ะ
โทรไปที่ call center หมอแล้วต้องนัดเข้ามาก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
เข้ามาก่อนว่า
อ๋อ
คิวหมอว่างวันไหนอะไรยังไงนะครับ
อืม
วันจันทร์ก็ยังพอได้นะวันจันทร์
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็ยังพอได้
อ๋อวันจันทร์ไม่อยากเข้าไปเลยค่ะกลัวเขา
อ๋อ
<laughs>
ได้ได้เดี๋ยว
ค่ะ
คือ
หาเวลาวันอื่นก็ได้
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหมอเหนื่อยมากเลยหมอเพิ่งได้พักเมื่อวานเองคนไข้เยอะมากน้องโอ้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนัดหมายกับเบอร์
เดี๋ยวนัดหมายกับทางผู้ช่วยหมออีกทีหนึ่ง
ค่ะที่คลินิกเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ
นะครับ เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะในช่วงนี้นะคะต้องถามคุณหมอถึงเรื่องนี้ก่อนเมื่อกี้เราพูดถึงการฝังเข็มย่อกระเพาะที่ทำให้เรากินได้น้อยลงหรือว่าหิวน้อยลงนะคะตัวนี้การฝังเข็มย่อกระเพาะหรือว่าการฝังเข็มเพื่อลดพุง
ครับ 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 ครับ
มันจะช่วยฟื้นฟูสุขภาพของผู้ป่วยเบาหวานได้มากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
คืออย่างนี้ฝังเข็มย่อกระเพาะเนี่ยไปจัดการจุดเหลียงเหมินเหลียงเหมินคือเป็นด่านของอาหาร
ค่ะ
นะครับเป็นด่านของอาหารแต่ในคนไข้ที่มีเบาหวานเนี่ยเขาจะมีภาวะหยินพองหรือว่าหยางพองหรือว่าทั้งหยินทั้งหยางเนี่ยพองด้วยมัน จะต้องเอา ฝังเข็มย้อนวัยหรือเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยเข้าไปแก้ผสมด้วย
อืม
ส่วนใหญ่นะถ้าเขามีงบนะแต่ถ้าไม่มีงบย่อกระเพาะอย่างเดียวก็ยังพอได้
ค่ะ อืม
งั้นต้องเข้าไปแก้หยินกับหยางไตของเขาให้ได้ด้วยงั้น อย่างป้าน้อยถึงดีขึ้นนะน้ำตาลมันเข้าเซลล์ได้ดีขึ้นมีเมตาบอลิซึมที่ดีขึ้นเขาถึงผอมลงนะจากที่ไม่มีแรงเขามีแรงขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืมค่ะโอเคนะคะในช่วงนี้เรารับสายสุดท้ายสายนี้เลยนะคะกับคุณจุธารัตน์จากตราดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณจุธารัตน์เชิญถามคุณหมอได้เลยค่ะ
แม่จะถามคุณหมอเกี่ยวกับน้องสาวนะคะก็เป็นเบาหวาน
ครับ
อืม
เป็นมานานแล้วค่ะแล้วก็เป็นกรวยไตอักเสบ
โอ้
ค่ะ
ครับ
เป็นกรวยไตอักเสบแล้วไม่ยอมหายค่ะแล้วก็มาปวดข้างหลังเนี่ยค่ะปวดตรงกระบังลมมั่งแล้วช่วงหลังเนี่ยค่ะ
อืม
ปวดจนร้องไห้ค่ะ
อืม
รักษาที่ไหนก็ยังหาไม่เจอค่ะว่ามันเป็นเพราะเหตุใด
ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วอย่างนี้จะ ให้คุณหมอฝังเข็มอะไรได้ไหมคะ
ยินดีครับ ข้อที่หนึ่งน้องสาวอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ38 39ค่ะ
380เบาหวานเป็นมากี่ปีครับ
อุ้ยเป็นมานานแล้วค่ะแต่เพิ่งเป็นหนัก
10ปีได้ไหม
ไม่ถึงค่ะไม่ถึงค่ะ
โอเค
อืม
นะส่วนใหญ่10ปีจะลงไตนะทีนี้อักเสบมันจะมีแบบฉับพลันกับเรื้อรังนะต้องเอาผลเจาะเลือดมาให้หมอดู
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเรื้อรังปุ๊บต้องฟอกเลือด
อ๋อ
นะฮะแล้วก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยฝังเข็มจะเข้าไปเสริม
ค่ะ
เพื่อให้มันเสื่อมน้อยที่สุด ดึงกลับมาให้ได้นะฮะเพราะไม่มีผลวิจัยฮะของหมอแผนปัจจุบันเนี่ยที่ตัวเองฝังเข็มมา
อืม ค่ะ
บอกว่าในกรณีที่เบาหวานเนี่ยนะฮะแล้วไตมีปัญหาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปรากฏว่าเลือดเนี่ยไปเลี้ยงไตมากขึ้นฮะมีผลวิจัยอันหนึ่งหมอไปศึกษาตรงนี้มานะครับในการฟื้นฟูไตขึ้นมาเลยนะเราเอาผลเจาะเลือดตรงนี้เดี๋ยวมาคลินิกหมอปุ๊บหมอจะถ่ายรูปไว้เลยนะแล้วก็สัก
อืม ค่ะ อืม
แล้วที่เขา
3 เดือน 6 เดือน ฮะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ปวดหลังนะคะ
มาจากไตครับ มาจากไตอยู่แล้วฮะ
อื
นะแต่เราต้องดูว่ามีนิ่วในไตด้วยไหมนะไปผสมตรงนั้นด้วย
ม ค่ะ
อ๋อ
ไหมนะครับแล้วก็ไตเสื่อมเนี่ยมาแน่ๆอยู่แล้วในเบาหวานที่โดยเฉพาะคนที่คุมเบาหวานไม่ได้ หรือคุมได้ไม่ดีเนี่ยไตวายมักจะมาแล้วถ้ามาเมื่อไหร่ยาวหมอพูดแค่นี้เลย
อืม ค่ะ อืม
มีกี่ล้านก็หมดฮะ
ค่ะ
แล้วไปจบอยู่ที่ ICU
ค่ะ
นะฮะหมอว่าฝังเข็มมาเป็นบทบาทที่ดีมากที่สามารถช่วยตรงนี้ให้คนไข้ดึงกลับมาให้ได้เหมือนชักเขย่อกัน
อืม
ใครแรงกว่าคนนั้นชนะ
ค่ะแสดงว่าใน
นะครับ
แล้วเขา
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ไม่มีแรงเขาไม่มีแรงแล้วก็ กินข้าวไม่ได้อะคะ
เห็นไหมล่ะ
อืม อันนี้เป็นอาการที่มาจาก
นะ ก็อาการไม่มีแรงอาจจะอาการจากเบาหวานก็ได้หรืออาการจากไตวายอันนี้ก็ได้นะฮะ
ค่ะ อืม
หมอว่าอาจจะเป็นแล้วล่ะจะเป็นมากเป็นน้อยแค่นั้นเองไตวายเนี่ยนะฮะ
อืม โอเคค่ะ
เป็นมากเป็นน้อยแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวมันก็จะพัฒนาไปเรื่อย
ค่ะค่ะ
อ่า
จนถึง ICU นะฮะแล้วทรมานครับหมอบอกแค่นี้เลยว่าคนไข้ในกลุ่มนี้ทรมานน่าสงสารมาก
ค่ะค่ะยังไงถ้ามีเวลานะคะก็โทรมานอกรอบกับคุณหมอได้นะคะหรือว่าถ้ามีเวลา
ได้ครับได้ครับ
ค่ะค่ะ
ว่างก็แวะเวียนมาที่คลินิกได้นะคะ
ได้ครับ
ค่ะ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 
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาล่ะในช่วงท้ายรายการแบบนี้เผื่อคุณผู้ชมนะคะนอกจากเบอร์ที่ปรากฏตรงหน้าจอเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปไว้ก่อนได้นะคะเผื่อใครจะสอบถามนอกรอบเพราะว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ส่วนสถานที่เดี๋ยวมีแผนที่ให้ดูนะคะช่วงท้ายรายการค่ะ
อ่าดีมาก
นี่เลยนะคะอยู่ในซอยเอกมัยนะคะหรือว่าสุขุมวิท 63 คลินิกของคุณหมอถ้ามาจากเส้นสุขุมวิทนะคะเข้ามาอยู่ขวามือค่ะคลินิกสีชมพูตรงข้ามปั๊มเอสโซเลย MK มานิดนึงนะคะตรงข้ามกับปั๊มเอสโซเลยประมาณกี่ร้อยเมตรคะคุณหมอตรงนี้
ประมาณสัก200เมตรฮะ
200 เมตรนะคะลองดูค่ะโทรมาสอบถามได้นะคะเส้นทางถ้าไปไม่ถูก
ฮะ เดินชิวๆครับ
027141619 ค่ะนอกรอบคุยกับคุณหมอปรึกษาได้นะคะที่ 027141619 และ 0881155442-3 นะคะเอาล่ะวันนี้เวลาของเรานั้นหมดลงแล้วค่ะแต่แน่นอนนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะซึ่งแน่นอนสุขภาพมีความสำคัญกับทุกเพศทุกวัยแล้วก็เรื่องของความสวยความงามไม่ว่าจะเป็นรูปร่างผิวพรรณติดตามกันได้ค่ะเป็นประจำเลยกับรายการ
ครับ ถูกต้องครับ
Dr.Slim by Dr.Pongsatorn นะคะทุกวันเสาร์สดๆเที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงแต่มีเทปในช่วงไหนคะ
ครับ บ่ายสองครับพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้นะคะเอาล่ะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆในวันนี้ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้ครับ ยินดีครับ ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเลยนะคะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอให้เป็นตำรวจเป็นผู้หมวดปืนไว้
สวัสดีครับ
ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรอยากเป็น